Barclays ปรับลดราคาเป้าหมายของหุ้น TSM จาก 255 ดอลลาร์ เหลือ 215 ดอลลาร์ แต่ยังคงคำแนะนำว่า Overweight แปลว่ามองว่าหุ้นนี้น่าลงทุนมากกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม สาเหตุที่ลดราคาเป้าหมาย มาจากการที่บริษัทมีแนวโน้มรายได้ปี 2025 คงเดิม สะท้อนว่าอาจจะชะลอตัวในครึ่งหลังของปี แต่ราคาหุ้นในตอนนี้สะท้อนความกังวลไว้ล่วงหน้าแล้ว ในวงเล็บคือราคาหุ้นปรับลงไปก่อนแล้ว จึงยังมองว่าน่าซื้อโดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนระยะยาว ข่าวเสริมจากแหล่งอื่น รายงานจากสื่อจีน CT ระบุว่า TSMC เตรียมขึ้นราคาค่าผลิตชิป 4 นาโนเมตรขึ้น 10-30% แสดงว่าบริษัทมีอำนาจต่อรองสูง และยังมีดีมานด์แข็งแกร่ง มุมมองจากบทวิเคราะห์แม้จะมีความเสี่ยงเรื่องชะลอตัว แต่พื้นฐานของ TSM ยังแข็งแกร่ง หุ้นอยู่ในเทรนด์ของ AI และเทคโนโลยีล้ำหน้า ถ้าถือระยะยาวตอนนี้อาจเป็นช่วงราคาที่น่าสนใจในการสะสม สแตนลีย์ ดรักเคนมิลเลอร์เองก็ออกมายอมรับว่าเขาขายหุ้น NVIDIA เร็วเกินไป เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ล่าสุดเขากลับมาลงทุนหนักในหุ้น AI ตัวใหม่ โดยเขาเพิ่มการถือครองหุ้น TSMC ถึง 457%แม้ TSMC จะไม่เป็นที่พูดถึงมากเท่า NVIDIA ADM หรือ Broadcom แต่จริงๆ แล้วบริษัทนี้คือผู้ผลิตเบื้องหลังบริษัทใหญ่ๆ เช่น NVIDIA AMD Amazon Qualcomm Apple ล้วนพึ่งพา TSMC ในการผลิตชิป AI ตอนนี้ TSMC กำลังลงทุนเพื่อครองตลาด ขยายโรงงานในสหรัฐ เพิ่มประสิทธิภาพและปรับปรุงห่วงโซ่อุปทาน การคาดการณ์รายได้กำไรของ TSMC ยังเติบโตต่อเนื่องสะท้อนถึงดีมานด์ที่สูงในตลาดชิป AI สามารถแข่งขันกับ Intel และ Samsung ได้ TSMC ยังถูกไหม ปัจจุบัน TSMC เทรดที่ PE ล่วงหน้า 20.8 เท่า ใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย 5 ปี แม้จะอยู่ในช่วงบูมของ AI อาจเป็นโอกาสซื้อตอนราคายังไม่สะท้อนอนาคต ความเสี่ยงที่ต้องจับตามอง เรื่องประเด็นภาษีการค้าและความตึงเครียดกับจีน ผู้เขียนมองว่าเป็นเรื่องที่ถูกตีความรุนแรงเกินไป การลงทุนสร้างโรงผลิตของ TSMC ในสหรัฐ คือสัญญาณว่าบริษัทมั่นใจในอนาคตระยะยาว เป็นการกระจายความเสี่ยงอย่างมีแบบแผน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ